นะได้ยังมาลูกพี่ เอ๋ บ่มีดอก บ่มี ไม่มีไม่มี เราได้แล้วปลาไหลสองตัว แล้วลูกมัน ตัวนี้ไงระบายอยู่ใส่บุ สวัสดีพี่น้อง ป้องไปชาว YouTube มาเล่นลูกพี่ไงลูกพี่เราหาปลาไหล ไหนว่าหู้ใหญ่ๆทางไหน หู้ว่าหู้ใหญ่ๆอยู่ไส ซุปมันขาดเบ็ดน่ะ เอาละ ท่าลาดเลย ห่างจากของไว้
สามให้เวียนไปสามหลัง
ฮะ
แกมโค่นทั้งใส่เบิ่งเป็นสามหลังเลย
เบ็ดอยู่หันบ่
แม่งแกเป็นทางคนยางลงไป งูรองูมัน
จะใส่ไว้บ่
ได้ไปสามหลังจ่อๆกัน
มื้อเช้านี่บ่
แม่นแล้วแต่หมู่บ้านขาดเสีย
จ้อย เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวยายเบิ่ง
นี่ยุแก่มุกตาไปเบิ่งโลกมีเบียดสามหลังเลยเนี่ยเป็นไง
นะ เนี่ยเดี๋ยวได้ลูกมัน
มันเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องมาคุ้น
อุ้ยกันนี่ล่ะ บักไงมันบ่แซ่บ
เพราะไงบ่เสียบบ่ ซ้ำนี่
บักน้อยๆนี่เขาจับหูดยวดดูก็ หมอเหยี่ยมเนาะ
ใส่เทละตัวเลยเห็นบ่
เออ หมอเหยี่ยมหูดยวดโดด บักไงบ่เอา
มันไงดูมันไงมันหยาบมันบ่
เออ มันตั้งบ่เข้าหรอก
ฮะ
มันน้ำหลาย
ป่าบ่เข้าติ
เออน้ำมันหลายแหม่
เขาไม่บ่เข้าน้ำมันก็รู้น้ำมันก็บ่เข้าให้น้ำสิไปใส่
บ่เข้าฟัง
โอ้ป่าเย็น ก็เข้าเนาะก็เข้าไป กูเราจะบวกเครื่องหมุน
อยู่
แต่ไปคิดไส้บ่แห้งหู้เด้ มันเป็นไส้ไหม
อยู่สานั่นเอาหนีหมดเลย
ใส่
สาเทิง
บ่ดอกสาถึงอยู่เทิงแต่ต้นใหญ่อยู่ตัวนึง
เฮ็ดยามใดโอ้ย
แม่งดีที่มาจับปลาไหลติ เอาละรถไถก็สิไถอยู่ดอก
เอาละ
หูดคักหูดแน่ไร ไปที่ว่ารถไถก็ไถไป
คอยวินสิเมียบ้านเมื่อใดเมีย
ไปยังสิว่า เป็นวินติ
เออ
ห่วยบ่คือบ่แดดคือสิวิน
วินก็ โรคหอบไหม
โรคหอบ
อากาศเย็นๆหนาวๆนี่เย็นกับร้อน
คันฮ้อนหลายก็บ่ดีหนาวหลายก็บ่ดีติ
ๆร้อนหลายไปบ่ได้
เราได้ไปสามตัวเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่คู่สาเราใส่เบ็ดไว้ ให้พี่เราจกเราว่าอยู่สาข้างสาแล้วว่ามันรอข่อยมาเนี่ยเราไปจกป่าทั้งพุ่น ฮะข้างสากับข้างสาวะ มาเบิ่งน้ำกันที่ได้บ่ ส่งคือดึงเบ็ดอยู่พี่น้อง ส่งคือดึงเบ็ดเขาอยู่วะเห็นสู่เบ็ดอยู่ เห็นไหม เดี๋ยว ไม่พูดจับกล้องใช่ไหม เดี๋ยวจะเปิดงานจักบาทก่อน ได้ตัวอยู่พี่น้องได้ตัวอยู่นี่ หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว เดี๋ยวไว้นี่ก่อน พี่ว่าเบ็ดอยู่สามหลัง มาใส่อีกหลังหนึ่งบ่เดี๋ยว ให้อีกหลังหนึ่งก่อน อ่ะกลับมาหาลูกพี่กันตัว เดี๋ยวตัวเดียว เราได้บ่อยู่ผุนเราหาอยู่ เราปั่นน้ำแล้วสิสาป่าแล้วสิสาป่าจากบวกมันลงพี่แล้วสิว่าแล้วสิถมห้องนั่น พี่ป่าบอดบุบบับบุบบับอยู่พี่ โอ้ป่าคือหลายสิลูกพี่ เอ้ยเฮ็ดจังได บ่มีติเศร้าขึ้นมานี่บ่มีติ มันเป็นตมตั้งแต่หน้าเทิงมันเด้แต่ว่าทางใต้บ่เป็นทางใต้บ่เป็นตมทางใต้เป็นทราย เลยป่าบ่ค่อยแทงหู เดี๋ยวขออ้อมไปทางนู้นก่อน ไปแล้วลูกพี่แล้วหนี้แล้วสิไปใส่บัตรนี่ ถึงเมื่อไหร่เตะ เราคันน้ำไปซื้อ เราจักสิถมมันแล้วว่าสิถมแต่ใส่ไปถมแต่พี่เตะ เฮ็ดแบบใดเฮ็ดให้เบิ่งดูเอาแบบใด เพราะทางนี้เป็นตุ่มอยู่ ผมเฮ็ดได้เลยลูกพี่ เดี๋ยวไปใส่ หน้าเราเอง ว่ามันเคยดอกหน้าเราเอง มื้อนี้ถ้อยดินจากนี้แล้วนี่ถ้อยดิน เลยจะอยู่ว่าถมสาตัวนี้แล้วว่า แต่ที่ย้ายรถกับกระเทือนมันค่ำแล้วก็เลยมาทำของตัวเองให้เสร็จก่อน มันตื่นเขินหมดเลยพี่ มันเป็นดินทรายพี่น้องแค่นี้ก็มันที่จริงขับว่าดินทรายจงที่เห็นหลายเด้ปลาไหลแต่มันเป็นทราย แต่มีก็คือมีน้ำนาดินไปเลยนะปลาไหลบ่มี บ่อยู่ลึก ขุดลงลึกเด้ลูกพี่งัวจะลงกินน้ำบ่ได้เด้ สิถมแนวใด จะคือถม คือเฮ็ดไปแนวนั้น เฮ็ดซั่นเลยงัวลงกินน้ำบ่ได้ ไหลลงมาเบิด มันเป็นทราย มีปลาบ่ข้างหลังนี่ นี่ปลา โอ้ ปลามีอยู่ ปลา มีปลาอยู่พี่ ปลามีอยู่ดอก มีฮอดยางรถ ปลาหลายอยู่ มีทั้งปลานิล โอ้ย ก็บ่อยู่ดอกพี่เอ้ย มันก็ไหลลงมาเบิดแหละ โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่ มาตักปลาให้ดูลูกพี่ พี่ลูกพี่มาตักปลาให้ดูดิ ปลาค่อใหญ่พี่ มอดจ้ำมอดล่ะ นี่นะปลาค่อใหญ่ บ่มาตักปลาแหม
ปลาหลายโพด ข่อยสิสูบอยู่ ปลาค่อหลายคือหยัง รุ่นด้ามมีด
สิสูบบ่ติ
ข่อยสิสูบบวกนั่นมาไว้ทางนี้
สิถมอันใด
สิถมห้องนี่กันถม
เอา คือบ่สูบไปพุ่นกัน
สิเอานั่นลงอีก มันตื้นแฮงโพด
โอ้ จินสูบ
น้ำเดี๋ยวพี่หัวเขาบ่เฟยหัวเขา ปลาหลายเท่ดิน
หลายเนาะ ปลา แต่ซ้ำนี่ก็ปลาแล้วเนี่ยเอาอยู่
เอาปลาค่อรุ่นด้ามมีดนี่หลายอีหลี
แม่น ถ้าด้ามมีดซ้ำใหญ่กว่าด้ามมีด บืนขึ้นมานี่ก็ใหญ่กว่าด้ามมีดอยู่
โลก็มี แต่ตัวละโลก็เอาไปกินหลายแล้ว
ซ้ำมันตื้นติ
ฟังหน่อยๆ มันบ่มีฮูแหม น้ำหญ้าจังซั่น
มันแทงฮูบ่ได้เนาะล่ะ
เออ นั่นล่ะ มันหลายอยู่
มันเป็นขี้ดินทรายแทงฮูบ่ได้เนาะ
แต่กุ้งก็หลายก็ดอกเนาะ ไปกินจักเที่ยเนาะ
แต่ปลา
แต่สาอันเทิงๆ นั่นมีแต่ตัวใหญ่ในบ่อน
แม่น ตั้งแต่เจ้าจกหั่นมันก็แล่นอยู่ๆ ไปหั่นแต่ตัวใหญ่
เอาหลายอีหลีเด้ ผมเว้าเล่นเด้
แม่น มันก็หอมน้ำแล้ว เอาบ่น่าลงมานี่เนาะ
ฝนตกใหม่พอเอาน้ำคันแท้ปีนั้นได้ครึ่งสอบเนาะ เอาแต่ตัวใหญ่นำข้าง
มันบืนไปนำข้างทาง
ไปคาอยู่คันนั้น
เออ สิบืนไปลงไหน มันมีสาถึงถึง
มีอีกหน่วยหนึ่งขายก่อไฟเนี่ย 10 หน่วยนี่บริเวณหน้าทุ่งเดียวสา
ไปสิไปไสปลา
กินจักเทื่อ
มันสิไปไสก็อยู่อ่าวนี่แหละ ได้ปลาไหลสามตัว กับลูกมันอีกตัวหนึ่ง จอดแล้ว สิจกมื้อใดบัดนี้ มื้อคือว่าย้ายรถ
เอ้ย ย้ายรถไปข้ามมาทางหน้ามาหมดละ มื้อใดว่างสิสูบ ปลาค่อหลายโพดอยู่นี่ ว่าซ้ำสิกินนั่นน่ะ
ว้าย ซ้ำสิกินมันสิแล้ว มันสิแล้วนั่นอยู่นี่
ได้ขายบักปิดกระโถกพุ่น
เอาปลา
หน่อยมันเป็นปลาหน่อยเด้
เอาปลาเนาะแถวนี้ ตั้งแต่จะขวดว่าหั่นมันแล่นไปถึงปลานิล ปลานิลก็มีเด้
ปลานิลอ้วนตานี่ ปลาสลิดนั่นเป็นสีขาวเบิด
แต่ว่า ฮะ ไผ
งัวน้อยมันดื้อ
นั่นเด้ อยู่ฝั่งพุ้น มันสิไปไส มันสิไปไส
มันหมุนบ่เข้า มันส่วนมากอยู่ในบักยี่สินเอาลงทางผีเนี่ย ทางใต้
มันอยู่นำขี้พังโพดแหม มันเป็นดินทราย มันหมุนฮูกะอั้นตัวเนาะ
เออ แต่ขวดน้ำขางฝั่งก็เห็นว่าปลาไหลรุ่นอยู่มือนี่หลายกว่า
แม่น
ขวดขี้ตมน้ำขางฝั่ง
ว่าดิบ่เลิกตินี่
บ่ เหลือเพียงหัวเข่านี่ว่าเนาะ
สิขยายกว่าบาดนี้ได้
มีแต่สิกลนลงแล้วเอาดินมาถมเลยนี่
ซ้ำนี่แหล้วลูกพี่จะกินปลาง่าย ลงเลิกได้ถมมันก็อั้นคือเก่าตัวดินทรายเนาะ ไหลลงคือเก่า
บ่ คันสิถมเลยให้ปลามันมาอยู่ย่ำนั่น
บ่ ซ้ำนี่ละ แต่ขยายมานี่ ฮอดจืนนี่ก็พอนี่ ปลามันลงเนาะ
แต่กุ้งก็ว่าสิกินคนพุ่นเด้ ตัวนี้ยังบ่ปลามันไหล
เอาตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สายเข้าเพิ่น